สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับรถ Toyota Alphard ครับ วันนี้ก็มี Toyota Alphard เข้ามาติดอีกแล้วนะครับ กับชุดนี่ครับ จอตรงรุ่น Alpine ครับคันนี้จัดเต็มครับ เป็นจอตรงรุ่น Alpine X ศูนย์ ศูนย์ เก้า ครับ ขนาด เก้า นิ้วครับ แล้วก็ชุดเครื่องเสียงไฮไลท์ครับ อย่างที่ให้ดูเมื่อวานครับ ก็คือลำโพง Groundzero ครับ ตัวนี้ครับ จี แซด ยู ซี หกห้าศูนย์ เอส คิว ทู ครับ หน้าหลังเลยครับ แล้วก็มีทั้ง processor ครับของ Groundzero ครับ รวมถึงกับ Power Amp ครับ Mini โฟร์ ครับนะครับ จัดเต็มครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Tuner ที วี ครับ ระบบ Mirror Link ครับ แล้วก็มีทั้งกล้องบันทึกครับ และกล้องมองหลังด้วยครับ กล้องบันทึกตัวนี้ครับ Thinkware ครับนะครับ แล้วคันนี้เนี่ยด้วยระบบเต็มนี้ครับ เราเน้นครับว่าเราใช้กระบอกซีลกระบอกฟิลครับของ Groundzero เลยครับนะครับ ต้องเรียนตามตรงว่าช่วงนี้รถ Alphard มาแรงจริงครับนะครับ นี่ครับลองมองเข้าไปข้างในครับ เราก็ยังมีทำกันอยู่ครับ คันนี้ครับนี่ฮะ Alphard ครับ ตอนนี้ครับ Alphard นี่ช่วงนี้หลายท่านเนี่ยครับเป็นรุ่น Minor Change แล้วต่างก็ออกมาเพราะเป็นรถที่น่าใช้จริงๆครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จนะครับว่าคันนี้ออกมาแล้วคุณภาพเสียงกับระบบมัลติมีเดียภายในเป็นยังไงครับ โอเคครับ แล้วรถ Alphard รุ่นใหม่คันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ กับชุดเครื่องเสียงนะครับ พร้อมระบบมัลติมีเดียครับที่น่าสนใจครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ผมมาอยู่ที่ด้านหลังของคันนี้ครับเนี่ยกับจอ สิบห้า นิ้วครับ แบบ Full เอช ดี ครับ ซึ่งตอนนี้ครับก็ดูทีวีดิจิตอลอยู่ครับ ภาพคมชัดเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ข้างหน้าเหมือนกันเลยครับ แล้วเราก็จูน processor กันอยู่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปฟังข้างหน้ากันครับโอเคครับ แล้วผมก็มานั่งอยู่ที่ตำแหน่งคนขับของ Alphard คันนี้ครับ แล้วนี่ครับก็กำลังดู Tuner Alpine อยู่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันดีกว่าครับ นี่ครับ ก็ต้องยอมรับว่า Alpine ตัวนี้จะเน้นเรื่องคุณภาพเสียงนะครับ แต่ออปชันเนี่ยก็จะไม่เยอะอะไรนะครับ เป็นหลักๆก็คือเล่น ดี วี ดี ได้ ยู เอส บี ได้นะครับนะครับ แล้วตอนนี้ครับก็ผมอยู่กับช่างตุ่นครับ
ครับผม
กำลังปรับเสียงเสร็จแล้ว
ใช่ครับก็ตอนนี้ก็ปรับตามความต้องการลูกค้านะครับ
นะครับ
เรื่องของ Memory หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเป็นตำแหน่งเบาะหน้าซ้ายหน้าขวานะครับ แล้วก็หลังซ้ายหลังขวานะครับ
หมายถึงคันนี้เนี่ยเราได้ปรับเสียงเนี่ยให้กับลูกค้า
ซึ่ง สี่ตำแหน่ง
สี่ตำแหน่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับ ตัวนี้ครับ processor ครับนะครับ ก็เบอร์หนึ่งก็คือตำแหน่งที่ผมนั่งฟังอยู่นะครับ แล้วเป็นไงบ้างปรับเสียงก่อนที่เราจะฟังกันจริงเรียบร้อย
เรียบร้อยครับเฮียก็ขั้นตอนการเซตนะครับ ผมก็ตั้ง crossover ตั้ง time alignment นะครับ แล้วก็จบท้ายด้วยเครื่อง อาร์ ที เอ ในการปรับ equalizer ต่างๆ ก็ออกมาได้ในรูปแบบอย่างนี้ครับ
นี่ฮะ
ค่าไหนที่เสียงมากเสียงน้อยเกินไป ผมก็ชดเชยจนออกมาสมบูรณ์แบบ
อีคิว อี คิว ใช้งานเยอะอยู่เหมือนกันนะอันนี้
ครับ
โอเค แต่ว่าให้ทุกท่านดูครับ ด้วยหลักการของเรานะครับ เราเน้นเรื่องของการติดตั้งลำโพงเนี่ย ชั่วโมงนี้ครับ เราเน้นเรื่องความลงตัวนะครับ ทุกอย่างจะเข้าช่องหมดนะเห็นไหมช่อง Twitter นะนี่ครับ เก็บเข้าที่เดิมเลยครับ ประตูเลยมองไม่เห็นเลยครับ แม้กระทั่งด้านหลังนะครับ นะครับ นี่ครับ ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อ่ะ เรามาฟังเพลงกันดีกว่าครับ ว่าเสียงคันนี้เป็นไงบ้างนะครับ เอาเพลงหลักเลย control อะไรใช้ได้เหมือนเดิมเสียงฟังแล้วรายละเอียดดีครับ คมชัดเลยทีเดียวครับ อยากให้ทุกท่านโฟกัสลองฟังนะ เสียงเปียโนครับอันนี้ฮะนี่ฮะ การทิ้งตัวครับ ถ้าจูนเสียงได้ไม่ต่อเนื่องครับ เปียโนเราจะฟังไม่เพราะเลยนะครับ
朋友越来越多，但是寂寞
โอเค
并不因此而少一点。
ใช้ได้ครับ นักร้องนี่อยู่ตรงกลางเข้าไปนั้นๆเลยครับ
屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
นี่ครับ
窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，
อ่า เสียงแซกโซโฟนด้านซ้าย
寂寞并不代表空虚，
โอเค
在某些时候，
ลองเพลงที่มีเบสครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ
避免不了的寂寞。
ตัวนี้เราใช้คือซับหลุมยางอะไหล่
ซับหลุมเองครับซับหลุมท็อปพาเลทของเรานั่นเอง
อ่านี่ ซับหลุมยางอะไหล่ท็อปพาเลทครับ แต่ว่าเรารู้สึกได้นะครับว่าความลึกนะครับ แล้วก็โน้ตเบสครับ ชัดเจนครับ เหมือนกับตีกลองอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยฮะ โอเคครับ ก็ถือว่าการปรับด้วยฝีมือของช่างตุ่นครับ number หนึ่งนี่ ฟังแล้วชอบครับ ผมว่าผ่านเลยครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นกันอื่นครับ ของ Alpine ตัวนี้ครับ เพราะว่า Alpine ตัวนี้เนี่ย เรายังมีการต่อ Tuner ที วี ดิจิตอลแล้วนะครับ แล้วให้ลูกค้าใช้งานง่ายๆครับ ตัวนี้ยังมีระบบ Mirror Link ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อ่ะ ลอง ลองดูครับ มือถือ นี่ครับ ก็เราสามารถจะเปลี่ยนโหมดเข้าไปครับ เป็น
ก็เข้าไปที่
นี่นี่ครับแล้วก็มีระบบ Mirror Link ครับแบบนี้ครับตอนนี้ก็ดู YouTube อยู่เลยครับ
อยากมุ้งมิ้งหรือแต่งภาพเก๋ๆ
นี่ฮะ
ก็มี เอ อาร์ Sticker
โอเคแล้วก็
โหมดวิดีโอสุดล้ำ โฟกัสแม่นทุกความเคลื่อนไหว
ลองกลับครับเราสามารถจะเล่นรูปแบบอื่นได้นะครับ
จะแดนซ์ท่าไหนภาพก็คมชัด
แบบนี้ครับ
อยากสนุกกับทุกโมเมนต์แบบนี้ Popular ต้องนี่เลย
ก็ พูดง่ายว่า ลูกเล่นในมือถือเรานะครับก็เป็นระบบ Mirror Link Wi-Fi ครับที่ขึ้นมาบนจอได้เลยนะครับ
Nova สาม Series
ไม่ว่าจะเป็นกลับไปที่เมนูหลักก็ได้ครับฟังเพลงออนไลน์ครับ Google Map อ่ะลองดู Google Map นี่ครับก็เข้าไปได้เลย นะครับ นี่ครับ ก็สะดวกไปอีกแบบเลยครับตัวนี้นะครับใครที่ใช้ Alpine อยู่แล้วต้องการมีระบบเหล่านี้ครับก็ติด Mirror Link แบบนี้ได้เลยครับ โอเคครับก็เป็น เป็นข้อมูลนะครับของระบบคันนี้ครับให้เห็นว่าทั้งระบบของเสียงนะครับแล้วก็ระบบมัลติมีเดียครับนะครับของรถ Alphard ครับนี่ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับใครที่ชอบระบบนี้นะครับก็สอบถามกันมาได้นะครับที่ Mirage Audio นะครับ แล้วก็ใครที่ใช้รถ Alphard รุ่นนี้อยู่ครับมั่นใจได้ครับว่าเราเชี่ยวชาญทางด้านการปรับเสียงนะครับแล้วก็ระบบมัลติมีเดียในรถรุ่นนี้จริงๆครับนะครับ โอเคครับวันนี้ผมขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ